ดูดวงชาวราศีตุล คุณคนดีที่สุดครับคนอื่นไม่ดี ครับผมเคยเจอไหมครับลักษณะดวงชะตาแบบนี้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาลักษณะที่เข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มใครบางคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา จะเรียกว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นก็ได้นะคุณเป็นคนดีนะคนอื่นไม่ดีนะดีอยู่คนเดียวไปเลย แต่ผมว่าจะด้านดวงชะตานี้ The Emperor ตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน นะผมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้กับใครบางคน นะผมที่เข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนแปลว่าดวงนี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่เป็นสองรองใคร ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบังเกิดขึ้นในดวงชะตา ครับผมในทางด้านเรื่องโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ดวงชะตานี้พร้อมที่จะประสบความสำเร็จพร้อมที่จะราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี โดยการเก็บเกี่ยวผลผลิตประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีจะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นในโชคชะตานี้นะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่งศัตรูจะพังพินาศไม่นานไม่ช้า นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะผมนะคนเราจะรู้เองนะครับ sixth sense หรือเพื่อนร่วมงานหรือใครบางคนเข้ามานะครับจะชี้บอกกล่าวว่าคนคนนี้เข้ามาเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะไม่มีใครเอาเมื่อถึงเวลาเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอคนแบบนี้นะผมให้ท่านหลีกหนีไปให้ไกล ตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ครับผมทางด้านเรื่องธุรกิจการงานเป็นยังไงเปิดไพ่มา4ใบ ตำแหน่งโชคชะตาส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในดวงชะตาวันนี้อาจจะมี เกณฑ์ชะตานะผมได้รับถ้วยทองได้รับสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ถามว่ามีปัญหาเยอะไหมโอ้โห นะครับผมปัญหาเยอะแน่นะผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะผมทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ถ้าแก้ไขได้ก็จะราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์นะผมในช่วงชะตาทางด้านเรื่องโชคลาภในช่วงชะตาในช่วงนี้ตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมเข้ามาปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างในดวงชะตาแต่ปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ก็คนมันจะมีโชคมีลาภอ่ะ มีเงินทองมีบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นแก้เคล็ดแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงนี้มีเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า ครับเทวดาเข้ามาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีเทวดาคอยช่วยเหลือเพราะฉะนั้นโชคลาภดวงชะตานี้ไม่ขาดสายถือว่าเป็นวันดีอาจจะมีโชคมีลาภเลขเสียงนำโชคเกิดขึ้น นะผมทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินโชคลาภนะผมและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องนะผมสุขภาพ นะผมสุขภาพเกิดขึ้นในดวงชะตารู้สึกนะผมรู้สึกติดขัดนะผมรู้สึกไม่สบายใจนะครับแต่จริงๆเป็นแค่นะผมเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องอึดอัดทางใจมากกว่า นะผมทางด้านเรื่องอื่นโดยรวมและสุขภาพร่างกายแข็งแรงเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นแต่เป็นทางด้านเรื่องใจมากกว่า เพราะฉะนั้นในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ครับรอรวยก่อนดิครับผมจิตใจแช่มชื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย ครับผมช่วงชะตาช่วงนี้ค่อนข้างคิดเยอะไปหน่อย ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ปล่อยไปตามโชคชะตาอย่าไปสนใจอะไรมากครับผมดวงตำแหน่งศัตรูนะผมปัญหาต่างๆทำให้ท่านรู้สึกเหมือนแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงใครบางคนยัดเยียดทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ท่าน ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆแต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งนะผมนะแก้วแหวนเงินทองเขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหันคู่เกิดความแจ่มชื่นนะผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี นะผมปีศาจหมู่มารคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีมีเกณฑ์ชะตาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาของท่านครับจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตกตำแหน่ง The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลเพราะดวงชะตานี้มีประสบการณ์มากทางด้านเรื่องการงานการเงินตกตำแหน่งที่ดีขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมดวงชะตานี้ยังรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นราชสีห์มานอนซบตัก ครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังแต่ท่านมีความแน่วแน่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ยังไงก็ประสบความสำเร็จ ครับผมแสงสว่างมนจันทรา The Star ส่องแสงมานะผมวันนี้ทำไงเลิกคบกับใครบางคน ครับผม The Star มาหมอซันตีความทันทีนะผมท่านต้องเลือกสิ่งที่ดีสิ่งไม่ดีอย่าไปเอาก็คือเลิกคบกับคนไม่ดีถามว่าผิดตรงไหนอ่ะไม่ผิดอ่ะ นะครับผมเลิกคบกับคนไม่ดีก็ต้องเลือกดีอยู่แล้ว นะผมแต่จะทำได้หรือเปล่า นะผม The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเรามีเกณฑ์ชะตาการประจบประแจงเลียแข้งเลขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ นะผมเพราะฉะนั้นดวงนี้ถือว่าเป็นดวงที่ดีนะผมรื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นไม่นานไม่ช้าอาจจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ Eight of Pentacles เหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม นะผมเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบให้แก่ท่านแล้วแก้วแหวนเงินทองไม่ในจินดาเลขเสี่ยงนำโชคนะผมเวลาเราจะรวยมันเอามาเทวดาเข้ามาก็ฉุดไม่อยู่ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ให้ท่านออกเดินทางจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น นะผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมดวงชะตานี้เป็นที่รักของทวยเทพเป็นที่รักของเทวดาตกตำแหน่งใน The Lover ในตำแหน่งเทวดา ครับ The Lover ไปไหนเคยรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมานัสนับหนุ่มรักตุ่มหลงติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านเพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดพินิจไตร่ตรองและออกเดินทางจะได้ค้นพบได้เจรจาได้ต่อรอง และจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเข้าข้างหนุนนำโชคชะตาส่องแสงตะเกียงทอง นะผมเพราะฉะนั้นนะผมแนะนำให้ท่านถวายน้ำมันตะเกียง นะผมปัญหาต่างๆทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่ง The High Priestess ผู้มีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมเด็กน้อยนำพาซึ่งเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดให้ท่านทำตามแบบแผนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในดวงชะตาของท่านตรงไปตรงมา ชัดเจนนะผมเอ่ยวาจาไปแล้วอย่าเปลี่ยนคำ นะครับในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบริวารเพราะฉะนั้นนะผมตำแหน่งบริวารที่จะเข้ามาช่วยเหลือแนะนำเรื่องบอกกล่าวเล่าสิบเกี่ยวกับทางด้านเรื่องทางธรรมก็จะเกิดขึ้นก็ได้แนะนำเป็นสะพานบุญก็เกิดขึ้นก็ได้ นะผมในดวงชะตานี้ยังมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งที่ดีนะผมในตำแหน่งดวงชะตาของท่านยังมีเกณฑ์ชะตาออกเดินทางในช่วงนี้นะผมอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแปรผัน นะผมบริวารจะนำพาข่าวเรื่องราวต่างๆอาจจะแนะนำให้ท่านไปตามสถานที่ต่างๆบริวารจะเป็นผู้นำพามาให้ นะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดาธุรกิจการงานโยกย้ายขยับขยายนะผมตำแหน่ง The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าปะทะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน นะผมท่านจะได้รับเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมากที่สุดท่านจะรวยเป็นพิเศษท่านจะเฮงเป็นพิเศษท่านจะได้รับถ้วยทองเหมือนดังเทวดาเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แล้วดวงชะตานี้ได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดและมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาอย่างทันทีทันใด เพราะฉะนั้นนะผมมีเงินให้เงียบเข้าไว้นะผมปิดวาจาให้เงียบอย่าพูดเยอะนะผมให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษ นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่มีดปักลงมาทำให้ท่านนอนไม่หลับ นะผมดวงชะตาเหมือนดังมีเทวดาเข้ามาลื่นเริงทำให้ท่านลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเหมือนดังเพื่อนเก่าก็มาบอกกล่าวเล่าสิ ครับผมแปลว่าดวงนี้มีเกณฑ์ชะตาเพื่อนเก่าครับผมไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือเป็นเพื่อนมนุษย์ก็ได้นะ เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จบังเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นเพื่อนเก่าต้องมาบอกกล่าวเรื่องดีแน่นอนนะผมอาจจะมีข่าววิวาห์ข่าวมงคลเกิดขึ้นกับตัวท่านเลขเสี่ยงนำโชคก็ได้นะผมฝันบอกก็ได้นะผมข่าวดีเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านครับ นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ